สวัสดีค่ะ แก้วนำโชคนะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับแม่แดงนะคะ ที่ งานแก้บนนะคะ บวงสรวงแก้บนที่ ปู่ศรีสุโธนะคะ แม่ก็ได้ทำพิธีบวงสรวง แม่ถูกหวยสามแปดนะคะ ก็ได้มาทำตามสัญญานะ ตอนนี้แก้วก็ได้ ดูบริเวณรอบๆแล้วนะคะ รู้สึกก็มีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ แต่แก้วก็ได้จุดธูปด้วยก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ทุกคน อ่า ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ในเมื่อท่านมาเทียบแล้วก็ขอให้ได้มีโชคมีลาภใหญ่เหมือน ทุกคนด้วยนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีมีตังค่ะ มาดูนางรำกันค่ะวันนี้ แม่ก็ได้รำถวายด้วยนะคะ ทุกคน แม่รำสวยมากค่ะ วันนี้แม่สวยมากๆเลยค่ะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยปังๆกันทุกคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ถูก ซื้อตัวไหนก็ให้ถูกให้โดนนะคะ ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้ปู่ศรีสุโธที่นี่ด้วยนะคะ ทุกคน มาขอพรท่านค่ะ แก้วก็เหมือนกันถ้าแก้วถูกหนักๆแก้วก็จะมาขอพรท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน เป็นเงินที่แก้วถวายนะคะ เพราะว่าท่านให้ควักออกมาถวาย
แล้ว
ดูตัวเลขนะคะ
ใจ พวกน้องไอ้ให้มีแต่ความสุขอันตราย
ก็จะเป็นธูปนะคะ ที่สามหกห้านะคะ
ไหลมาเข้าเงินคำมือละหมื่นไหลมาเข้าเงินคำมือละหมื่น
สามหนึ่งห้านี่เอง ขอทุกคนโชคดีปังๆกันทุกคนนะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบวัดนะคะ
นี่ก็จะถ่ายรอบวัดนะคะ ก็คือบรรยากาศนะคะขององค์
แก้วก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
พญานาคราชนะคะ
พญานาคราชนะคะ
ปู่ศรีสุโธนะคะที่นี่
ลำตัวเป็นสีทองนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้สวยงามมากองค์สีทองใหญ่โตมากเลยค่ะ
ตอนนี้แก้วก็จะกลับมาถึงบ้านนะคะ
ขอให้ท่านให้พรพวกเรานะคะสาธุสาธุ
ก็เอาเทียนที่จุดนะคะ ตอนที่แก้ว เทียบท่านเทียบนะคะ จุดถวายท่านนะคะ แล้วก็เอานำกลับมาบูชาที่บ้านด้วยนะคะ ก็ก็อธิษฐานกับท่านว่าไม่มีเลขก็ขอให้จับลอตเตอรี่ตัวไหนก็ขอให้ถูกขอให้โดนนะคะ แก้วก็ได้จับลอตเตอรี่มาคู่หนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ก่อนไปแก้วก็จุดธูปที่บ้านนะคะ ก็จะได้อันเจ็ดแปดสองนี่จุดได้เมื่อสามวันที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งจุดนะคะ ก็คือได้ห้าเจ็ดเก้านะทุกคน ห้าเจ็ดเก้าแต่แก้วไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เลขใกล้เคียงกันมากค่ะ รู้สึกว่าแก้วจะซื้อเป็นเจ็ดเก้าสี่นะคะทุกคน ยังไงก็ขอทุกคนรวยๆนะคะ